สวัสดีคร
สวัสดีครั
บั
บ
พบกับพวกเราแล้วครับ Modern Card ครับผม วันนี้เราจะมาทำอะไรครับพี่บอส
วันนี้เราจะเปิดบล็อกOverlay
Universe
Universe นั่นแหละ
มันคือ SD 42 นะครับผม
SD42 HD Hope
เพิ่งออกมานะครับออกมาวันไหนเอ่ยพี่บอสนี่เลยวันที่ 26
เดือน 6 เดือนนี้นะครับ 26 เดือนนี้
บล็อกนี้เนี่ยโหโฮปเลยเนาะแต่ก่อนเนี่ยแบบโฮป
Hope จริงๆ Hope reprint ทุกอย่างเกี่ยวกับ
กด
Hope แล้วก็มาหมดเลยครับแบบ struc อะไรวะ Structure มี Duelist Pack reprint มาแทบไม่ต้องหาของเก่าเลยครับ หาแต่ของแบบใหม่เลย ก็คือจะมีของใหม่แล้วก็ Lightning Overdrive แค่นั้นนะครับ จบเลย
คือเล่นได้เลยนะครับเห็นเขาบอกกันว่ามันจะเป็น meta ด้วยเหรอพี่บอส
ก็สเกลการตั้งบอร์ดของมันก็ meta นะ
โอ้ถ้างั้นเดี๋ยวเราอย่ารอช้าดีกว่าเรามาดูดีกว่าครับว่าข้างในกล่องมีอะไรบ้างดีกว่าโอเคครับมาดูดีกว่าว่าข้างในมีอะไรกันบ้าง
ครับผม
โอเค รีบเปิดกันรีบเปิด โอ้ใจสั่นแล้วอยากรู้ว่ามีอะไรบ้าง
โอเคครับ มา นี่นะครับเรามาดูกันนะ <laughs> ไม่ใช่
ใจเย็นใจเย็นพี่บอส <laughs> อันนี้นะครับ
โอ้โห
เป็น เด็กเนาะ มีโอ้
มี Astral reprint มาให้ด้วย
โฮป
นำ Home Astral ครับ Language
แล้วก็ซองนะครับผม
สองสุ่ม secret ก็ playmat กระดาษครับผม
แล้วก็เพแมท ดูข้างในดีกว่าดูลายกัน
โอ้โหลายครับ
โอ้ลายอยู่ไหนเนี่ย
อย่างสวยเลย
โอ้
อย่างสวยเลยโอ้โหอย่าง
ใจเย็นอยู่หลังโอ้ อัน นี้นะครับโอ้สวยมาก
โอ้โห หน้ากล่อง number 99 Hope Dagner ครับ
เป็นโฮปหน้ากล่องเนาะ
ตัวชูโรงของบล็อกนี้เลยครับ
โอเคครับเดี๋ยวอันนี้เราไปก่อนเรามาดู deck กันก่อนดีกว่า
เพม ครับ
deck มีอะไรบ้าง
โอเค
โอ้ใจเย็นครับแกะแล้วแกะแล้ว
แค่แล้ว
<laughs> โอเคใบแรกครับผม Astral Hope นะครับเป็นใบใหม่ พี่บอสทำอะไรได้พี่บอส
ตัวนี้นะครับ มันบอกว่า เมื่อเห็น Xyz Monster นะครับ อยู่บนสนามนะครับ มันสามารถโดด Special Summon มา แล้ว turn นั้นนะครับ เราทำการอัญเชิญได้ Extra ได้แค่ Xyz นะครับ แล้วอีกเทคหนึ่งบอกว่าส่งการ์ดใบอื่นบนสนาม หรือการ์ดหนึ่งใบบนมือลงหลุม search การ์ดที่ติดชื่อ Xyz มาขออ่านเลยครับผม ติดชื่อ Xyz แล้วก็ติดชื่อ โอนามาโตะ
โอโนมาโต้
ติด แล้วก็ติดชื่อเซอลแล้วก็อีกอันนึงติดชื่อ Number นะครับผม ขึ้นมือได้นะครับ เลือกได้แค่ใบหนึ่งนะครับ คือมันเก่งมากเพราะว่ามันจะมี search แบบ เดี๋ยวดู combo แล้วกันนะอาทิตย์หน้าครับมัน search ได้แบบ อิมบามาก
โอเคครับผมจบแล้วครับใบแรก Astral Hope นะครับเป็นใบใหม่ต่อมานะครับเป็น
Self Field นะครับ ฝั่งตรงข้ามจะไม่สามารถ activate การ์ดหรือ effect นะครับในการ chain การ activate การ์ดที่ target Xyz Monster ที่เราควบคุมอยู่นะครับ ก็คือยกตัวอย่างเช่นแบบเอาพวก Cell Weapon อะไรอย่างเงี้ยมา target เพื่อจะสวมนะก็ chain ไม่ได้อะไรอย่างนั้นนะครับ อีกเอฟเฟกหนึ่งบอกว่าถ้า Xyz Monster ที่เรา Special Summon นะครับ อยู่บน field นะครับ เราสามารถ target ตัวนั้น monster ตัวนั้น แล้วก็ เอา Xyz Monster จาก Extra Deck หรือหลุมนะครับ ไปสวมเป็นไส้นะครับ แล้วเราสามารถใช้ เอฟเฟกทั้ง2เอฟเฟกนี้ได้ครับแค่ turn ละครั้งนะครับ ก็คือใช้ได้ ทั้ง2เอฟเฟกเนี่ย ใน1 turn เลย แต่ใช้ได้ชื่อนี้แค่ครั้งเดียว
อ๋อ
ครับผม
โอเคเป็น field นะครับผมอันนี้เป็น field โอเคครับใบต่อไปนะครับผมเป็นกับดักใบใหม่ครับกับดักใบนี้บอกว่าเอฟเฟกที่2ของการ์ดชื่อนี้นะครับสามารถสั่งใช้งานได้แค่ turn ละครั้งครับผมเอฟเฟกแรกบอกว่า ถ้าการ์ดบนสนามของเรานะครับถูกทำลายจากการต่อสู้หรือเอฟเฟกการ์ดนะครับ เอาเม็ดเคาน์เตอร์เนี่ยมาวางบนการ์ดใบนี้1เม็ดนะครับผมมากสุดวางได้แค่เม็ดเดียว เอฟเฟกที่2นะครับบอกว่า เมื่อ ฝ่ายตรงข้ามนะครับอัญเชิญ monster จาก Extra Deck นะครับผมโดยขณะที่ การ์ดใบนี้นะครับมีเม็ดเคาน์เตอร์วางอยู่ก็ถอดออก1เม็ด เสร็จแล้วนะครับผมส่ง การ์ดใบนี้นะครับจากบนสนามของเรานะครับ หรือ มือหรือ deck ของเราก็ได้นะครับ1ใบลงสุสานเสร็จแล้วนะครับ special monster เผ่า monster ธาตุแสงติดชื่อโฮปจาก Extra Deck 1ใบนะครับ เสร็จแล้วนะครับเอาการ์ดใบนี้นะครับไปเป็นไส้ให้กับการ์ดใบนั้นครับ เป็นใบที่ช่วยให้เรียก โฮปจาก Extra Deck ได้ง่ายขึ้นนะครับผม
ใช่แล้วก็ให้มันมีไส้ได้เลยด้วยใบนี้ ก็คือไม่ต้องใช้ monster อะไรอย่างเงี้ยก็เป็นใบเดียวเลย
โอเคครับผมเรามาดูใบต่อไปกันดีกว่าใบต่อไปนะครับจะเป็น
กับดักเคาน์เตอร์ครับกับดักเคาน์เตอร์นี่คือสุดยอดมากครับ มันบอกว่า ถ้าเรามี number monster นะครับ อยู่บนสนาม แล้วฝั่งตรงข้ามอ่ะ activate เวทและกับดักนะครับ แล้วเปิดใบนี้แล้วก็ทำการยกเลิกการ activate ของการ์ดใบนั้นนะครับ แล้วอีกอันนึง บอกว่ามันอยู่ในหลุมนะครับ เห็นXyz number monster ครับของเราแตกนะครับผม ก็คือถูกทำลายแล้วลงหลุมไป มันจะเอาตัวมันอะจากในหลุมขึ้นมาเซต บนสนามได้ แล้วเมื่อมันหลุด field ออกจากสนามด้วยมาจากเอฟเฟกต์นี้ครับ มันจะไป remove zone ครับผม ก็คือมันจะ reuse ได้นะครับ
ได้2รอบนะครับ
ครับ
แต่ว่าผมแก้ไข
ใช่
text effect 1นิดนึงนะครับผมเอฟเฟกต์1เนี่ยเขาบอกว่า negate แล้วทำลายทิ้งเลย ไม่ได้ negate เฉยๆโอ้โหเก่งมากนะ
อ่า
เป็นใบ negate ของโฮปเลย นะต่อไปนะครับผม เราจะมาดูกัน โอ้ ต่อไปจะเป็นการ์ด reprint แล้วครับโอ้อันนี้
อันนี้เป็นการ reprint นะครับ ที่เหลือเป็น reprint หมดเลย
โฮปเล็กหายากมากนะครับเนี่ย
ครับสมัยก่อนนี้ก็แบบ โอ้โห ใบละ500 ถึง 700อะครับ
โอเคครับผม อันนี้เป็น reprint เรื่อยๆนะครับผม โอ้กากากาเกิล
ใช่คือแบบ
นานมาก
กากาก้าสาย
โอ้เคิร์ฟก็มา
โดโดโดโกโก้ซูบาบ้านี่ได้หมดเลยครับผม แล้วแต่จะเล่นเลยแต่ละใบนี่
โอ้นี่ reprint มาให้หมดเลยนะครับ
ครับแทบแบบไม่ต้องหาเลยครับ
ไม่ต้องหาเลย
ขนาดเซออเวพอนยังมาแล้วไม่ต้องหาแล้วครับบล็อกเก่าๆคือ
โอ้กล่องนี้กล่องเดียว โอ้โห สเกลไมสเตอร์
ใช่ คือถ้าเกิดจะหาเพิ่มนี่คือต้องไปเล่นหรูแล้วครับผม ถ้าเกิดเล่น normal ได้ไม่ต้องหาเลยแล้วครับ
แม็กซี
อ๋อแม็กซี่โอ้โหมันตัวเด็ดเลยครับ
แม็กซี โอเคShining Draw นะครับ อันนี้โล่โฮป
นี่ใบสำคัญเหมือนกันครับต้องใส่ครับ รีแล้วรีอีกครับ
โอ้ อันนี้นี่เก่ามากครับ
ใช
เอ็กตาแพ็กนู่นเนี่ย14เนาะ
่ เก่ากักเลย อันนี้ก็ของใช้ <laughs> อันนี้ก็ของใช้อีก โอ้โห รีแล้วรีอีกไม่รู้มายังไง ก็คือแบบแทบไม่ต้องหาเลยแล้วครับ
โอ้ Double Up Change โอ้จั่ว number
ใบนี้มาเลยครับโอ้โหสมัยก่อน normal 100 105
ชุบชีวิตนะครับ เสิร์ชนักรบก็มา
แทบไม่ต้องหาเลยครับผม
เบอร์99นะครับผม
เบอร์9
ชาร์กเด็ก โอ
เนี่ย number 62นี่ตัวที่แบบคนหาเยอะเลยนะครับ
้
ถ้าใครเล่นโฟตอนนี่ก็แบบโอ้โหได้แบบยิ่งได้แล้วได้อีกอะแบบ
โอเคครับผม
ยกเว้นโฮปได้โฟตอนอีกอะโห
โอเคครับผมต่อไปนะครับเรามาดูจากซองนี้กันดีกว่าซองนี้เนี่ยเขาบอกว่ามีกัน5ใบ
ใช่ดูแล้วซอง
แต่ว่าสุ่ม secret ด้วย1ใบ
ใช่ใช่สุ่ม secret หนึ่งแบบแล้วดูซองสวยนะ
สวยมาก
เป็นประตู number ข้างหลัง
เรามาดูกันดีกว่าว่าเราจะได้ secret เป็นอะไร
ได้ครับผม เออไปห้ามด้วย โอ้โห
ใจเย็นใจเย็นผมยังไม่ได้ดูเลย
แบบนะครับ อ่า ลุ้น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 
หน้ากล่อง
แต่ใบโอ้ย ใบแพงสุดนะครับผม <laughs> โอ้โห
secret หน้ากล่องเลยนะครับ
อิมบรามากครับใบนี้
โอ้ แล้วก็เป็น
เดี๋ยวเรามาดูก่อนเดี๋ยวก็ค่อยพูดเอฟเฟกต์กันทีหลังนะครับผม
โอเคครับ
ตอนนี้เรามาดูก่อนว่าได้อะไรบ้าง
มีทั้งหมด 5ใบ เดี๋ยวเรามาดูเอฟเฟกต์ทีละใบกันดีกว่าพี่บอสนี่เอฟเฟกต์อะไรครับ
อันเนี้ยมันบอกว่า ถ้าเรียกมันปกตินะ ซึ่งไม่มีใครทำหรอก ใช้เลเวล 12 3 ตัว ใครมันจะไปหาทำนะครับ เพราะฉะนั้น มันเรียกได้โดยการ นี่ใช้ rank up ใบนี้ ซึ่งเดี๋ยวเราไปค่อยไปคุยกับเอฟเฟกต์ใบนี้ที่หลัง เอฟเฟกต์ แรกนะครับ ถอดไส้ 2 ไส้นะครับ แล้วก็ Special Summon Xyz Monster ที่มี Number ชื่อนะครับ Number 1 หรือ 100 นะครับ ได้มาตัวหนึ่ง แล้ว turn นั้นเราจะสามารถ Special Extra Deck ได้แค่ Xyz Monster นะครับ ไม่ว่าจะก่อนหรือหลังก็ได้แค่ Xyz นะครับ แล้วก็อีกเอฟเฟกต์หนึ่งบอกว่า ถ้าฝั่งตรงข้ามทำการโจมตีนะครับ เราสามารถทำให้ monster ตัวนั้นนะครับ Attack เป็น0ได้นะครับผมก็คือ มันก็แบบสามารถ มันจะแทนพวกแบบ กันตีแบบโฮปตัวนี้ได้อะไรเงี้ยแล้วก็ กันแบบแทนพวกอะไรนะไอ โฮปไททานิกได้ครับที่มันเปลี่ยนเป้าอย่างเงี้ยก็คือเราก็ได้ตัวล่อมาอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวล่อ Attack ตัวหนึ่ง
โอเคครับผมแล้วใบนี้ล่ะพี่บอส
ใบนี้อ่ะมันบอกว่า ใช้เลเวล4 2 ตัวโอง่ายมากเลยครับเลเวล4 2 ตัวใครทำได้ deck นี้ก็ทำได้ บอกว่าถอด Material นะครับ2ใบนะครับไส้คือไส้นั่นเองนะครับแล้ว Special Cell Weapon หรือว่าไอตัว ZS นะครับ Monster จาก deck ของเรา แล้วในทั้ง turn นี้นะครับ เราจะสามารถคือมันเขียนว่า the rest of the turn ก็คือ หลังจากที่ใช้เอฟเฟกนี้ จะสามารถเรียกมอนจาก Extra Deck ได้แค่ Xyz เพราะฉะนั้นก่อนหน้าเราจะไปทำลิงก์ทำอะไรก็ได้ แล้วก็ monster นะครับ Xyz จะไม่สามารถสั่งโจมตีได้ ยกเว้น monster ที่เป็น number ครับ ก็คือโจมตีได้แค่ตัว number
ก็คือออกมาเสริมเลยเนาะ
ใช่ number โจมตีได้ ก็คือสมมติมีไอ้นี่มา มีไอ้นี่ไอ้เนี่ยตีได้ตัวเดียว
อืม
เพราะมันไอ้นี่ไม่ใช่มัน number แล้วก็ อีเอฟเฟกหนึ่งบอกว่าเมื่อตัวนี้นะครับอยู่ในหลุม แล้วมีมอนนะครับ ติดชื่อยูโทเปียหรือยูโทปิกนะครับ ที่เป็น Xyz Monster ธาตุ original นะครับธาตุแสงคือต่อให้มันถูกเปลี่ยนธาตุเป็นธาตุมืดก็ยังได้อยู่ ยกเว้นมอนตัวนี้นะครับ จะถูกทำลายจากการเอฟเฟกหรือการต่อสู้นะครับ move ใบนี้กันตายเลยครับผม
อืม
ก็คือแบบใช้ได้ทั้งบนสนามบนหลุมคือแบบประโยชน์เยอะจริงๆครับ สามัญเลยครับผม สามัญของสาย ZW นะครับผม
สองใบนี้นี่คือแบบยังไงก็ต้องใส่ครับสำหรับโฮปเนาะ
ใช่สามัญโฮปเลยครับ
เป็น ออกมาให้แบบโหเก่งเลยโฮปแล้วก็ต่อไปนะครับมาดูใบนี้กันดีกว่า number 39คีโบโฮป
โหทำอะไรได้เนี่ยโอ้โหตัวใหม่ใช่ไหมฮะงง
โห ทุกคนคงงง ว่าทำไมแบบ art มันเปลี่ยนไปมันคือโฮปตัวเก่านะครับ
ตัวเก่า อ๋อตัวเก่า
ที่เป็น art ที่3นะครับผมเท่ากับตอนนี้โฮปมี3 art แล้วนะ
ใช่ครับผม
โอ้ โอเคครับต่อไปนี่เลยดีกว่าอันนี้ขออนุญาตข้าม
ข้าวน่าจะรู้กันอยู่แล้ว
อันนี้ Hope Double ครับโอ้
โอ้โห double เลย
ตอนแรกนี้หากันยากมากใบละ700นะที่ผมเห็น
double เลยนะ สอง Hope double Hope เธอผม
ใบนี้ครับจำเป็นมากนะครับผมออกมาแค่บล็อกสิ้นปีเนาะสิ้นปีหลายปีแล้วล่ะผมจำไม่ได้แล้ว
โอ้โหตอนนั้นราคาแบบบึ้มบ้ามมากครับแบบ
ใช่ นี่ reprint มาให้แบบหาได้เล่นง่ายมากเลยนะครับ
คือถ้าเกิดมันไม่ reprint ราคาซื้อ Structure ได้กล่องหนึ่งแล้ว
<laughs> ใช่เลยอ่ะก็โอเคครับผมมาดูใบสุดท้ายนะครับใบสุดท้ายเป็น Hyper Rank Up Magic Utopia Force นะครับผม เรามาดูความสามารถกันดีกว่า ความสามารถที่ 1 และ 2 ของการ์ดใบนี้ครับ สามารถสั่งใช้งานได้แค่ turn ละครั้งนะครับผม ความสามารถที่ 1 บอกว่าเลือก monster rank 9หรือ rank 9หรือต่ำกว่า ที่ติดชื่อ Utopia หรือ Hope บนสนามของเรา 1 ใบนะครับ เราก็จะ Xyz Summon Monster Utopia Hope จาก Extra Deck ที่มี rank 10 หรือมากกว่า โดยใช้ monster ที่เราเลือกใบแรกครับเป็นไส้ได้เลย เอฟเฟกที่ 2 นะครับ บอกว่าเมื่อมี monster Xyz เนี่ย ถูก special โดย
มอน rank 10 หรือ
ติดชื่อ Hope
มากกว่าที่ติดชื่อ Hope ครับ
ติดชื่อ Hope
หรือ Utopic นะครับ ที่เป็น Xyz Monster
โดยขณะที่การ์ดใบนี้อยู่ในสุสานนะครับผมสามารถนำการ์ดใบนี้ไปเป็น
target มอนที่ถูก special นั้นน่ะ ขึ้นมาแล้วเอาเป็นไส้ได้
ก็เท่ากับว่า turn หนึ่งเนี่ยได้ไส้แน่นอน อันนี้สเปรย์จาก
ใช่
Extra Deck เนาะแล้วก็ใช้ใบนี้ทำไปเป็นไส้ให้อีกตัวหนึ่งได้เลย
ใช่ก็คือไอเนี่ย ใช้บนสนามแล้ว ไอ turn นั้นมันยังเอาในหลุมเป็นไส้ได้อีกก็คือมันก็แบบรีไปเรื่อยๆ แล้วพอถอดไส้อีก turn หนึ่งไอ้นี่มันเรียก turn ฝั่งตรงข้ามก็เอาเป็นไส้อีก ก็คือเราก็ได้ไส้ฟรีๆมาเลย ใบนี้นี่แบบ
Meta แน่นอนนะ
คือ strong จะจัดนะครับผม
โอเคครับผม
ใช่
โอเค เราก็จบแล้วนะครับสำหรับซอง 5 ใบนี้นะ เรามาดูอันนี้กันดีกว่า อันนี้เนี่ย ภาษา Astral เลยนะครับ แต่ก่อนเนี่ยมีแต่เป็นระดับอะไรนะพี่บอส Prismatic เลยเนาะปีที่แล้ว Collector Pack
ใช่แล้วปีนี้จะเป็น
ปีที่แล้ว
ตัว
รี
รีเวตาน
เวทาน แต่อันนี้นะครับเขารีมาให้เป็น Ultra ซึ่งอยู่ในกล่องทุกกล่องเลย อยู่ในกล่องทุกกล่อง คนนักสะสมเนี่ยชอบเลย โอเค เรามาเปิดดูกันก่อนดีกว่า ก่อนที่เราจะไปไกลมากกว่านี้นะครับ <laughs> โอเค
<laughs>
ข้างในเนี่ยจะมีโฮปภาษา Astral เนาะ เผื่อใครจะงงเนี่ยมันไม่ใช่ภาษาปกตินะครับ <laughs> ต่อไปเป็นอันนี้เป็นเหมือนโทเค็นเนาะ
โอ้โห
ให้ไว้สะสม โอ
ชุมนุมเหล่า duelist
้ ให้โทเค็น
และให้สร้อยมาด้วยนะครับผมสร้อยเรืองแสง
โอเคครับผมเป็นไงบ้างครับกับการรีวิวรอบนี้พี่บอส
โอ้โหบล็อกนี่คืออิมบลามาให้ของเยอะจริงๆครับ แทบไม่ต้องไปซื้อกล่องอะไรเพิ่มเติมเลยครับ จริง
ข้างในกล่องก็มีทั้งของ reprint สามารถมาให้หมดเลยนะครับ
ๆมีแบบแม็กซงแม็กซีก็คือหานิดๆหน่อยๆก็พอเลยครับ ถ้าเกิดแบบเราไม่ได้ซีเรียสเรื่อง hand trap นี่แทบไม่ต้องหาเลยครับ หาแค่ บล็อกเดียวบล็อกเดียวจริงๆบล็อกเดียวจบ
แต่ว่าอาทิตย์หน้านะครับเดี๋ยว เรานะครับจะเอา combo ที่ผสมกับบล็อก SD42 นะครับมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับผมโดยพี่บอสครับ
คือจริงๆ มันเป็น combo SD42 ไปผสมกับบล็อกอีกนิดๆหน่อย
อ๋อ ก็คือซื้อบล็อกเนี้ยหนึ่งกล่องเนี่ยแทบได้เล่นเล่นได้เลยเหรอครับ
ใช่ใช่
โอ้โหดีเลยทีนี้ แล้วก็ถ้าท่านใดนะครับ สนใจที่จะสั่งซื้อสินค้าชิ้นนี้นะครับผมติดต่อได้ที่เพจ Modern Card นะครับ หรือ Line @ModernCard เลยก็ได้นะครับผม แล้วก็ขอฝากนะครับ กด Subscribe นะครับผม
กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์นะครับกดกระดิ่งได้หมดเลยนะครับ
ครับผม อาทิตย์หน้าครับเราจะเอา combo สำหรับ deck SD 42 นี้มาให้ชมกันนะครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ กราบหนึ่งกราบสองกราบสาม